ล็อกซี่ยุ่งมากท่านผู้ชม เนี่ยเวลามีขนติดใช่ไหมเราปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็มีเรื่อง การสั่งของออนไลน์นะคะ มาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่านะคะการสั่งของออนไลน์ในสมัยนี้มันสะดวกรวดเร็วมาก อยากได้อะไร search อะไรไปนะคะ ของถูกมันมีอยู่จริง แต่คุณภาพมันได้ไหมนะคะ แล้วก็ภายในเวลา สอง เดือนเนี่ยนะคะฮาวายก็สั่งของมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าฮาวายจะยกตัวอย่างบางอย่าง เพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ได้ถูกใช้ไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่า ในช่วงนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรเราก็อยากได้อะไรเราก็อยากได้ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องเตรียมใจในสิ่งที่เราได้รับด้วยนะคะฮาวายจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Temu นะคะ เป็นเว็บไซต์ฮาวายนะ ไม่ได้ search ไม่ได้อะไรมากมายแต่ฮาวายบอกได้เลยตรงๆว่าเป็นของที่มาจากจีน เว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ฉลาดมาก หลอกคนได้เก่งมาก ถามว่าหลอกแล้วมันจริงมันใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวยังไงฮาวายจะมาทยอย พูดให้ฟังทีเดียววันนี้เลยนะคะว่าสิ่งที่ฮาวายพอจะรีวิวได้มีอะไรบ้างแล้วก็อะไรดีจริงๆอะไรควรจะแนะนำนะคะ ติดตามชมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นกระจุกกระจิกท่านผู้ชมนะคะ ที่ฮาวายเอามาเทียบกันเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ราคามันเท่ากันท่านผู้ชม แต่ว่าอันเนี้ยมาก่อนนะคะ ก็เหรียญกว่าๆเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชม แล้วคือเขาก็พอเราซื้ออันนี้แล้วใช่ไหมคะเขาก็จะมาหลอกเราท่านผู้ชมมาหลอกเราว่าเอออันนี้สิ เหรียญแปดสิบเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ มันต้องสั่งแน่นอนนะคะท่านผู้ชมฮาวายก็มาลองดูนะพอดีฮาวายลองเรียบร้อยไปแล้วท่านผู้ชม พอลองอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ มันเนียนนะแล้วขนหายไปเลยท่านผู้ชม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะท่านผู้ชมนะสองเหรียญกว่าอะไรประมาณนี้นะไม่ถึงสามเหรียญน่ะที่ดัดขนตาท่านผู้ชม มีที่ชาร์จด้วยนะ ตรงนี้เลยนะคะเขาแถมที่ชาร์จมาด้วยนะ แล้วพอเวลาใช้นะคะ เปิดตรงนี้ไป นะคะ พอเปิดนี้ปั๊บประมาณสักนาทีหนึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่ถึงนาทีนะ มันก็จะเป็นอุ่นๆขึ้นมานะพออุ่นๆเนี่ยเราก็ เอามาดัดขนตาได้เลยนะคะท่านผู้ชม ถามว่าดีไหมนะคะมันมันก็ไม่ชอบอะที่ไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมฮาวายกลัวฮาวายกลัวมันจะระเบิดใส่ตาท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยใช้หรอกก็ใช้เมนนวลธรรมดานี่แหละนะคะ นี่ค่ะไดร์เป่าผมนะคะทำไมถึงได้เลือกนะคะ เพราะว่าเขาก็มีโปรโมชั่นอีกอะท่านผู้ชมฮาวายคิดว่านะ อันนี้ก็เอ่อฮาวายคิดว่าอันเล็กๆนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาจะห่ออะไรมาแบบกันกระทุงกันกระแทกมากมายนะ แต่บางแพ็กเกจเนี่ยมีการกระแทก แต่ว่า มันก็กันไม่ไหวหรอกท่านผู้ชม เพราะว่ามันมาจากเมืองจีนนะนะ แล้วก็มันมาไกลมากนะ ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ ก็ระบบต่างๆนะคะ ก็เป็นแบบอเมริกาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เป็นระบบ safety ฮาวายถือว่าตามที่เห็นเนี่ย มันก็ไม่มีรอยแตกอะไรนะคะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไม่ได้เล็กเหมือนที่เราคิดด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นกล้องใต้น้ำท่านผู้ชม กล้องใต้น้ำนะ โอ้โห แบบแพ็กเกจเนี่ย อย่างที่บอกนะ มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วข้างในเปิดมาเนี่ยไม่มีการกันกระแทก ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ โอ้โห แต่เดี๋ยวฮาวายจะเล่าให้ฟัง เขาจะบอกโอ้โปรโมชั่นอย่างนั้นอย่างนี้ แพ็กเกจตรงเนี้ยสวยนะ เป็นกันที่กันอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม ฮาวายคิดว่านะ มันสวยงามท่านผู้ชม แล้วก็มันเป็นตัวที่แบบว่าไปถ่ายใต้น้ำถามว่าลองหรือยัง ยังไม่ลองอะค่ะ แต่ว่าก็ลองถ่าย Roxy ถ่ายอะไรไปนะ คุณภาพเขาบอกว่าโหเป็น เอช ดี เลย เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปนะ แต่สำหรับฮาวายนะคะ คุณภาพสำหรับฮาวายนะ กล้องตัวนี้ยังไม่ผ่าน เดี๋ยวยังไงถ้าใช้จริงๆอะ จะ จะเอามารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชม เขาก็หลอกฮาวายอะเนาะ โทษใครไม่ได้โทษตัวเองท่านผู้ชม ห้าเหรียญกว่าเท่านั้นเอง ราคาเต็มที่ดูของเขาอะนะ สิบกว่าเหรียญท่านผู้ชม อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย ดูสิ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะ อันนี้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงอีกท่านผู้ชมนะ ก็น่าจะประมาณสักสองเหรียญกว่าๆหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เวลาเสื้อผ้าเรา <laughs> เห็นล็อกซี่แล้วตลก เสื้อผ้าเราติดขนสัตว์ อย่างนี้ใช่ไหมคะท่านผู้ชม แล้วก็ทำความสะอาดอะนะ มันก็ถือว่าแข็งแรงท่านผู้ชม แล้วก็ใหญ่เกินคาดด้วยนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมใช้คุ้มมากท่านผู้ชม เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เราใช้ล็อกซี่ ก็คือกับโซฟาต่างๆที่มีขนล็อกซี่เนี่ย เราก็ลูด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 มา เวลามีขนติดใช่ไหม เราปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชม มันก็จะเข้าไปในส่วนของที่เก็บขนใช่ไหมคะ แล้วเวลาพอเราเปิดมาตรงนี้นะท่านผู้ชม โอ้โห มันได้ผลจริงนะท่านผู้ชมดูนะ อันนี้คือแนะนำนะ สกปรกหมดเลยเนี่ย มันได้ผลจริง แล้วก็ราคาเนี่ย มัน มันน้อยจริงๆ ราคาแบบสามเหรียญน่ะ สองสามเหรียญนะท่านผู้ชม มันไม่ได้แพงเลย แล้วก็อันนี้คือประทับใจมากนะคะ แล้วก็ใช้ทุกวันเลยจริงๆ อันนี้ความจริงไม่น่าโดนหลอกซื้อท่านผู้ชมนะ ฮาวายเนี่ยไม่ได้ search นะคะ มันขึ้นมาให้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเหรียญหนึ่งหรือยังไงอะนะคะ เป็นเข็มนะ เข็มที่เราไม่ต้องร้อยอะ มันมีรูให้ มันมีรูให้เกี่ยวกับได้เลยอะ ซึ่งเกิดมาไม่เคยเห็นน่ะ สั่งอีก อันนี้คือสติกเกอร์ที่แปะรอยรั่วนะคะ ของเครื่องซักผ้านะ ฮาวายก็ยังไม่ได้ลองนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะ ฮาวายก็จะมาคุยให้ฟังวันหลังแล้วกันว่ามันใช้ได้ไหมท่านผู้ชม แล้วก็สายชาร์จโทรศัพท์ท่านผู้ชม แล้วเขาบอกว่าสีเนี้ยโปรโมชั่นไปเลยท่านผู้ชม อย่างสีปกติเนี่ยอาจจะสองเหรียญนะคะ สีนี้อาจจะแปดสิบเซนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็ได้เงินฮาวายไปอีกค่ะ อันนี้ก็ไม่น่าโดนหลอกนะคะ แต่ก็โดนโดนนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เหมือนลิปสติกไหมท่านผู้ชม มันคือที่ปริดผมงอกนั่นเอง ถามว่าใช้แล้วหรือยังนะคะ ไม่ได้ใช้ท่านผู้ชมยังไม่ได้ใช้ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ดูสิ ใช้ได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนึงก็เหรียญนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจเขาดูสิ จะไม่โดนหลอกได้ยังไงเนี่ยนะ โอ้โห ฮาวาย ต่อมานะคะที่เป็นพวงกุญแจหรือสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชมนะคะ มันก็ไม่แพงอีกนะ อาจจะไม่ถึงเหรียญด้วยนะคะ อันเนี้ยห้าหกอันเนี่ย อาจจะเป็นแบบเก้าสิบเซนต์หรือว่าเหรียญหนึ่งเหรียญยี่สิบเซนต์อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ความจริงแล้วเนี่ย ความตั้งใจที่เห็นมันเนี่ย มันไม่ควรจะเล็กขนาดเนี้ย มันเล็กนิดเดียวเองนะ แล้วก็บางมากเลยท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะไว้วางใจได้ไหมนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ไหม ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ชอบปัดขนตาใช่ไหม แล้วบอกโอ้โหดีมากๆเลย อันเนี้ยสองเหรียญสิบห้าเซนต์อะไรประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ละอย่างเนี่ย ฮาวายก็ประมาณเอาถ้าจำได้ท่านผู้ชม พอทาไปนะมันเขียนดูสิเนี่ย กันน้ำใช่ไหม มันกันน้ำแต่มันไม่กันเลอะท่านผู้ชม ไม่รู้นะ พอกระพริบตาเนี่ยมันมันเปื้อนหมดเลยท่านผู้ชม อันนี้คือไม่ได้นะคะเนี่ย ต่อมาที่ทาขอบปากท่านผู้ชม สงวนราคาง่ายๆนะ เหรียญหนึ่งสองเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือดีนะ ดีมากๆเลยนะ อันนี้อะไรที่ดีเอาไว้ก็บอกตามตรงนะ อะไรที่มันไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้นะคะ ที่ทาขอบปากถือว่าโอเคค่ะ แทนแทนแทนนี่คืออะไร โอ้โห ท่านผู้ชม ที่กำจัดขนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้กับใบหน้าท่านผู้ชมอะนะ เวลาจะใช้ไปเนี่ยแล้วก็แบบมันก็จะกระตุกขนเราอะนะ แต่ว่าถ้ากับใบหน้าเนี่ย มันเหมือนกับที่ความรู้สึกเหมือนประเทศตุรกีที่เขาใช้กระตุกเอาอะนะคะท่านผู้ชม นี่เลย ถามว่าใช้ได้ดีไหม มัน มันก็เจ็บๆคันๆนิดนึง แต่ถามว่าใช้ได้ดีไหม ใช้ได้ดีนะคะ อันนี้ไม่ถึงเหรียญท่านผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮาวายจะใช้ของ Amazon ท่านผู้ชม Amazon เนี่ยสินค้าเขาจะคุณภาพนิดนึง เขาจะคัดเกรดนิดนึงอะนะคะ พอทาครีมไปแล้วก็นวดกรอบหน้านะคะ กรอบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็สั่งมาจาก Amazon นะ ก็คืออะไรเอ่ย ดูซิเนี่ย ฮาวายก็แบบโห เวลาฮาวายเปิดมานะ นี่ของ Amazon เนี่ยเขาจะมีคุณภาพมากท่านผู้ชม เขาก็จะให้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ สังเกตได้นะ มันไม่ใช่ด้ายธรรมดาท่านผู้ชม มันเหมือนกับ ที่ซ่อมรองเท้าอะไรเลย ซ่อมกระเป๋า ซ่อมอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าฮาวายใช้หรือยัง ฮาวายใช้แล้วค่ะ เย็บที่นอนร็อกซี่นะคะ ร็อกซี่กัดที่นอนเละเทะหมดเลยนะคะ ฮาวายก็เลยเอาผ้าห่มเขาอะมาคลุมแล้วก็มา มาเย็บนะคะ คุณภาพของเขานะคะ ดูด้ายเขาดิ โอ้โห อันเนี้ยของก็คุณภาพจริงๆ และอันนี้ฮาวายขอแนะนำนะคะ ฮาวายเนี่ยนะคะ ก็เวลาเราไปยังไม่ได้ใช้จริงจังค่ะ แต่ใช้บ้างนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเสียงในการพูดทำ YouTube นะคะ เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ทำให้คนฟังคนดูเราเนี่ยไม่รำคาญนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบท่านผู้ชม มันก็มีความผิดพลาดนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสเลือกนะคะ ฮาวายก็เลือก แล้วอันเนี้ยคือฮาวายก็ได้คูปองนะคะ มาจาก Amazon อีกแล้ว เขาก็ไม่หลอกท่านผู้ชม แล้วก็เป็นลูกค้าเขาอะเนาะ คือคุณภาพดีมาก อันนี้คือกันกันลมใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ง่ายเหลือเกิน เสียบเข้าไปในโทรศัพท์นะคะ นะคะ ได้ไมค์สองตัวเลยนะคะ แล้วก็เขาจะบอกเลยนะคะว่าชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เวลาเราชาร์จ ถือว่าตรงนี้นะคะ ฮาวายขอแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ฮาวายก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่สั่งจากเว็บจีนนะท่านผู้ชมจะสั่งจาก Amazon มากกว่า เพราะว่าเนี่ย Amazon เนี่ยเขาจะเลือกคุณภาพนะคะ นิดหนึ่งนะคะ เพื่อมีความผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะคะแล้วอันนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปท่านผู้ชม ฮาวายก็พยายามเลือกมาอะไรที่น่ารัก อันเนี้ยฮาวายก็ไม่คิดหรอกมันจะน่ารักขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์จีนท่านผู้ชมนะคะ ที่ฮาวายสั่งของเขาเยอะมากเลยนะคะ รา- ราคาเต็มต่างๆเนี่ย ฮาวายก็เห็นเขานะคะ บางทีก็ สิบสอง เหรียญ สิบห้า เหรียญ สิบหก เหรียญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาให้ฮาวายในราคา สองเหรียญเก้าสิบห้า ท่านผู้ชมไม่เอาได้ยังไง โดนหลอกแล้วโดนหลอกอีกนะคะ ขนาดคุมสติตัวเองแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ถามว่าคุณภาพดีไหม มันก็ไม่แย่นะคะ ท่านผู้ชมนะ มันก็ไม่แย่ได้แก้วทั้งสามใบนะ แล้วดูนะข้างนงข้างในอะไรเงี้ยไม่แตกไม่อะไรนะคะ ฮาวายถือว่าโอเคเลยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกไปถึงเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาเขา offer อะไรมาเนี่ย โอ๊ย ดีไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยท่านผู้ชมไม่รู้อะไรครอบงำอ่ะ อันนี้มันบอกได้เลยท่านผู้ชมนะคะ ฮาวายสั่ง สั่งเสื้อผ้าสั่งอะไรมาเยอะมากเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันสมเหตุสมผลไหม ฮาวายก็โอเคนะ มันก็ไม่ถึงกับแย่อะไร แต่มีความรู้สึกว่าเว็บไซต์นี่หลอกเก่งมาก ถึงฮาวายจะมีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ ฮาวายจะปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เตรียมตัวแบบกลับสู่พระเจ้าทุกวัน ทำ ทำอะไรให้มันแบบราบเรียบที่สุดในชีวิตท่านผู้ชม แต่ชีวิตก็มีตัณหาค่ะนะคะ ตอนนี้เริ่มมีสติแล้วนะคะ เพราะของมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะจริงๆนะ วันนี้ก็มารีวิวของเว็บจีนนะคะ กับเว็บ Amazon คุณภาพมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านผู้ชมก็ต้องฝ่าฟันกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฝ่าฟันเฉพาะอุปสรรคที่มีรอบๆข้าง แต่ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขดี สุขกายสบายใจฮาวายถือว่าดีที่สุดค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาฟังฮาวายรีวิวนะคะ กิเลสตัณหาของฮาวายค่ะ ไปแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ